สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเทศกาลวันวิสาขบูชา ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ขอเชิญชวนรับฟังคติธรรมจากพระเทพปวรเมธี รักษาการเจ้าอาวาสวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศค่ะ
วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชา หรือเราเรียกว่าวันพระพุทธเจ้า เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าสามเหตุการณ์ หนึ่งก็คือเป็นวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ สองก็คือเป็นวันตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสามก็คือเป็นวันเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งสามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันเดียวกัน ก็คือวันเพ็ญกลางเดือนหก เรียกว่าวิสาขมาศ จึงรวมๆเรียกว่าวิสาขบูชา ก็คือการบูชาในวันเพ็ญกลางเดือนหก แต่ว่าถ้าปีไหนมีอธิกมาส ก็คือมีเดือนแปดสองหนอย่างเช่นปีนี้ วันวิสาขบูชาก็จะ ขยับมาเป็นวันเพ็ญกลางเดือนเจ็ด แต่ว่าประเทศอื่นๆที่นับถือพระพุทธศาสนาเขาก็จะบูชาในวันเพ็ญกลางเดือนหกนี่คือความสำคัญของวิสาขบูชา ส่วนกิจกรรมที่ทางวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ได้กำหนดทำกิจกรรมอาจจะเรียกว่ากิจกรรมภายใน รวมทั้งเป็นกิจกรรมกึ่งๆออนไลน์ เนื่องจากว่าในสถานการณ์ปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันดีเราไม่สามารถจัดกิจกรรมเต็มรูปแบบได้ จึงได้จัดกิจกรรมแบบ แบบภายในและมีข้อจำกัด กิจกรรมที่จะจัดในวันนั้นก็มี ได้เชิญท่านอธิบดี ท่านอธิบดีสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดี กรมพัฒนาชุมชน ท่านมีความประสงค์จะมาเยี่ยมชมกิจการของมหาวิทยาลัยและวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ก็จึงได้เชิญท่านมาในวันวิสาขบูชา มาเป็นประธานเปิด เปิดป้าย สวนพุทธเกษตร ทั้งของมหาวิทยาลัยที่อยู่ด้านหน้า วัด รวมทั้งสวนพุทธเกษตรของวัดมหาจุฬา หลังจากนั้นก็จะเชิญท่านปลูกต้นไม้มงคลเป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึก และก็ปล่อยปลาที่เนี่ยที่สระน้ำอุโบสถกลางน้ำหลังนี้ หลังจากนั้นก็จะเชิญท่านมากราบพระประธานใน ในอุโบสถ สมาทานศีลแล้วก็ฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์แล้วก็จะนำท่านเวียนเทียนประทักษิณ รอบอุโบสถ หลังจากนั้นท่านก็จะเดินทางไปถวายพระทหารเพล แด่พระคุณเจ้าที่อาคารหอฉันนี่เป็นกิจกรรมที่กำหนดไว้ในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้ สำหรับคติธรรมที่เรา ได้จากวันวิสาขบูชา ก็คือ หลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ นั่นก็คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่ประกอบด้วยทุกข์หรือปัญหา ข้อที่สองก็คือสมุทัยหรือก็คือต้นเหตุของปัญหา ข้อที่สามก็คือนิโรธก็คือเป้าหมาย ในการที่จะแก้ทุกข์หรือแก้ปัญหา ซึ่งในทางพุทธศาสนาก็คือนิพพาน เมื่อมีเป้าหมายในการที่จะแก้ปัญหาแล้วเนี่ยทำอย่างไรที่จะสามารถบรรลุหรือแก้ปัญหานั้นได้ก็มีมรรควิธีเรียกว่ามรรคมีองค์แปด รวมๆเรียกว่าอริยสัจสี่ประการเป็นหลักธรรมที่สามารถนำไป แก้ปัญหาเรียกว่าแก้ปัญหาแบบถอนรากถอนโคนก็คือแก้ปัญหาเรื่องทุกข์ แก้ปัญหา ในทุกเรื่องรวมทั้งการแก้ปัญหาชีวิตก็นำเอาหลักอริยสัจสี่นี้สามารถไปประยุกต์ในการแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนี่คือเป็นหลักธรรมที่เนื่องในวันวิสาขะ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ความกตัญญูกตเวที พระพุทธเจ้าหลังจากที่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกในโลกเนี่ย ก็ยัง ลำลึกถึง คุณูปการของบุพการีเรียกว่าพุทธบิดาพุทธมารดา เมื่อมีโอกาสพระองค์ก็เสด็จไปโปรดพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธมารดานะที่วงคตหลังจากที่ประสูติเจ้าชายสิทธัตถะได้เจ็ดวัน ก็ไป จุติเป็นเทพบุตรที่สวรรค์ชั้นดุสิต พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ประสงค์จะ จะตอบแทนคุณพุทธมารดาจึงเสด็จไปโปรดพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยเป็นที่รวมของเทวดาทั้งหลาย เทวดาชั้นล่างก็ขึ้นมาชั้นดาวดึงส์ได้ เทวดาชั้นบนก็ลงมา ชั้นดาวดึงส์ได้เพราะฉะนั้นจึงไปโปรดที่สวรรค์ชั้นนี้แล้วก็พระองค์จำพรรษาอยู่สามเดือน คือหนึ่งพรรษาเนี่ยสามเดือน โปรดพุทธมารดาจนได้ ดวงตาเห็นธรรมและในต่ออากาศต่อมาก็บรรลุมรรคผลนิพพาน หลังจากที่ไปโปรดพุทธมารดาแล้วเนี่ยพระองค์ยังได้ เสด็จไปโปรดพุทธบิดาคือพระเจ้าสุโธทนะ ได้ สอนธรรมะจนพระเจ้าสุโธทนะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในกาลต่อมา นี่จึงถือได้ว่าถึงแม้พระองค์จะ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าเรื่องความกตัญญูกตเวทีพระองค์ สอนให้จำทำให้ดูอยู่ให้เห็นและเย็นให้ปฏิบัติได้ อีกเรื่องหนึ่งเป็นหลักธรรมที่อาจจะสำคัญ ว่า ในเนื่องในวันวิสาขวิสาขบูชาเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลก แต่ว่าพระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน เพราะฉะนั้นก็สื่อให้เราทั้งหลายได้ตระหนักว่าชีวิตและสังขารเนี่ยมันไม่เที่ยง มันเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เพราะเป็นอนัตตาคือเราบังคับบัญชาไม่ได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์นี้ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา นับภาษาอะไรแต่พวกเราทั้งหลายที่เป็นปุถุชนจะไม่ตกอยู่ภายใต้ กฎเกณฑ์เหล่านี้เพราะฉะนั้นเมื่อเรา อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยทำอย่างไรที่เราจะเร่งขวนขวายสร้างคุณงามความดีไม่ประมาทมัวเมาในการดำเนินชีวิต